ก็นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่อง พัฒนาการของการสื่อสารข้อมูลนะครับ ซึ่งนะครับพัฒนาการของการสื่อสารข้อมูลนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นยุคต่างๆ ได้ทั้งหมด สาม ยุคนะครับ โดยนะครับมีนะครับหนึ่งการสื่อสารยุคโบราณ นะครับ อ่าสองนะครับการสื่อสารยุคอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็สามนะครับการสื่อสารยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งยุคแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะครับก็คือ อาการสื่อสารยุคโบราณนะครับ จะเป็นการสื่อสารที่ไม่มีความสลับซับซ้อนนะครับ ไม่มีความยากนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะทำเพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์นะครับ และยังมีการสื่อสารจากอดีตนะครับ ที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบันนะครับ เช่น ภาพวาดบนผนังถ้ำ นะครับ ที่มักจะเป็นการเขียนเล่าเรื่องราวกิจวัตรประจำวันของ อ่าคนในอดีตหรือโบราณนะครับ อย่างการล่าสัตว์นะครับ หรือประเพณีต่างๆ ไว้บนผนังถ้ำหรือก้อนหินนะครับ โดยใช้วิธีการวาดรูปแทนสัญลักษณ์และนกพิราบสื่อสารนะครับ การสื่อสารในยุคโบราณสมัยนั้นนะครับ เป็นยุคที่ ประมาณว่าก่อนประวัติศาสตร์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นยุคที่มีความดึกดำบรรพ์นะครับ โดยนะครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นภาพเขียนนะครับ ผนังถ้ำที่อำเภอโขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไม่รู้ว่าสมัยนั้นนะครับ เขาใช้ ดอกไม้หรือใช้ขี้ยางอะไรวาดนะครับ ถึงนะครับ เมื่อหลายพันปีมาแล้วนะครับ ภาพเหล่านี้ก็ยังคงอยู่นะครับ ที่ประเทศไทยของเรานี่เองนะครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผาแต้มนะครับ หรือ การเขียนภาพลงบนผนังถ้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดนะครับ ให้ผู้ชมนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมความสวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมยกตัวอย่างนะครับ นกพิราบสื่อสารนะครับ ในอดีตนะครับ จะใช้นกพิราบในการสื่อสาร นะครับ ระหว่างกองทัพหรือระหว่างหัวเมืองนะครับ เพราะว่านกพิราบนะครับ สามารถบินได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีความรวดเร็วนะครับ เขาบอกว่ามีความรวดเร็วกว่าม้านะครับ ที่ใช้ส่งข่าวกัน นะครับ แล้วทีนี้นะครับ การสื่อสารของนกพิราบนะครับ ก็คือผู้ส่งนะครับ หรือผู้ส่งสารนะครับ ต้องเขียนข้อความสั้นๆนะครับ ประมาณอาจจะเล็กๆนะครับ อาจจะแค่ สองสามบรรทัดนะครับ เพื่อที่จะได้มัดกับขานกพิราบนะครับ เพื่อที่จะให้นกพิราบนะครับ บินไปยังจุดที่กำหนดนะครับ ครูไปอ่านเพิ่มเติมมานะครับ เขาบอกว่านกพิราบทำไมถึงบินกลับส่งข่าวสารได้นะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของนกพิราบนะครับ มันจะบินกลับรังของมันอย่างเสมอนะครับ ไม่มีผิดนะครับ ก็คือ เคยอยู่ที่ไหนนะครับ เราจับมันมานะครับ อีกที่หนึ่งแล้วเราอยากส่งข่าวกลับไปนะครับ เราปล่อยตัวมันไปมันก็จะบินไปหาที่เดิมนั่นเองนะครับผม แต่นะครับในการสื่อสาร ยุคโบราณนี้นะครับ ความแม่นยำนะครับและความถูกต้องของข้อมูลนะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับอย่างเช่นนะครับวันไหนก็ตามนะครับที่นกพิราบนะครับโดนฝนฟ้าถล่มนะครับหรือโดนฆ่าอะไรแบบนี้นะครับ ข่าวสารนะครับก็จะไม่สามารถส่งถึงมือมือของผู้รับสารได้นะครับ นอกจากมีการเขียนผนังถ้ำนะครับนกพิราบนะครับจริงๆมีการสื่อสารด้วยควันไฟนะครับม้าเร็วนะครับอีกนะครับแต่วันนี้นะครับยกตัวอย่างแค่สองสองอย่างก็พอครับผม
ครูคะ ทำไมนกนกพิราบถึงรู้คะว่าว่าจะให้ไปส่งที่ไหนคะ
อ่าอ่าเหมือนเหมือนว่านกพิราบนะครับถูกฝึกมาก็คืออย่างที่ครูพูดไปนะครับว่าสมมุติว่านะครับเราอยู่ที่นครพนมนะครับรังของนกพิราบตัวนั้นอยู่ที่นครพนมนะครับเราอยากให้มันสื่อสารนะครับกับกรุงเทพนะครับสมมุติอันนี้สมมุตินะครับก็คือเราต้องเอานกพิราบตัวนี้นะครับไปกรุงเทพด้วยนะครับ ครูที่ครูไปอ่านมานะครับเอานกพิราบตัวนี้ไปกรุงเทพด้วยนะครับแล้วเราก็เขียน อ่าเขียนข้อความนะครับที่เราอยากสื่อแล้วก็ใช้เชือกนะครับมัดที่ขานกนะครับจริงๆเผลอๆนะครับถ้าฝนตกใส่นะครับข้อความนั้นอาจจะละลายก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เมื่อเราเขียนข้อความมัดใส่ขานกเสร็จนะครับ เขาก็จะปล่อยนกนะครับขึ้นบนฟ้านะครับตามสัญชาตญาณของนกก็คือจะกลับรังเหมือนเดิมนะครับเราจะไปกรุงเทพจะไปมุกดาหารนะครับมันก็จะบินกลับมาที่นครพนมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับรัชพลเป็นคำถามที่ดีนะครับอันนี้ จริงๆครูก็สงสัยเหมือนกันนะครับครูก็เลยไปหาอ่านดูนะครับก็คือใช้หลักการ นกกลับรังนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการสื่อสารยุคอุตสาหกรรมนะครับก็คือเป็นการสื่อสารนะครับที่มีคุณภาพมากกว่าการสื่อสารในยุคโบราณนะครับเพราะว่าได้มีการพัฒนาเครื่องมือสื่อสารนะครับโดยการนำเทคนำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการสื่อสารนะครับ แต่การสื่อสารในยุคอุตสาหกรรมนะครับเขาบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเลิกใช้บางอย่างนะครับก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับเนื่องจากมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแทนนะครับการสื่อสารในยุคอุตสาหกรรมนะครับจะมีดังนี้นะครับเช่นโทรเลขวิทยุและการส่งจดหมายนะครับ การสื่อสารในยุคนี้นะครับถือว่ามีประสิทธิภาพที่ เยอะกว่ายุคโบราณนะครับถ้าเทียบดูนะครับวันไหนที่ฝนตกนะครับนกพิราบนะครับอาจจะ พักนะครับสมมุตินะครับครูก็ไม่เคยเป็นนกเหมือนกันนะครับ อาจจะพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้นะครับอันนี้สมมุตินะครับหรือนะครับข่าวสารที่เรานับ มัดเข้ากับขานกนะครับ มันอาจจะโดนฝนนะครับอาจจะทำให้ข้อความมันจางนะครับหรือสมมุตินะครับว่านกอาจจะมีการหลงทางนะครับ ทำให้ข้อมูลข่าวสารไปไม่ถึงผู้รับนะครับอย่างม้าเร็วนะครับม้าเร็วก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับม้าเร็วในอดีตนะครับที่ใช้ สื่อสารระหว่างเมืองต่างๆหรือการทำสงครามกันนะครับเขาจะนิยมใช้ม้าเร็วในการสื่อสารนะครับ สมมุติว่ามีข้าศึกออกมาบุกหัวเมืองชั้นนอกนะครับ อ่าก็จะส่งม้าเร็วไปแจ้งยังหัวเมืองชั้นในก็คือเมืองหลวงนะครับแต่นะครับถ้าเกิดม้าเร็วนะครับหรือคนที่ควบม้าไปนะครับถูกฆ่าระหว่างทางนะครับข่าวสารก็จะไม่ถึงมือของผู้รับนะครับอันนี้คือข้อเสียยุคโบราณนะครับ ส่วนมาในยุคอุตสาหกรรมนะครับมีจดหมายวิทยุโทรเลขนะครับการส่งจดหมายนะครับก็คือเป็นการนำจดหมายนะครับหรือสิ่งที่เราเขียนเราอยากสื่อให้ผู้รับนะครับ เขียนและไปหยอดในตู้ของตู้จดหมายนะครับ สมัยนี้ยังมีอยู่นะครับ ตู้จดหมายครูเคยเห็นอยู่นะครับ ออยู่หน้าโรงพยาบาลอของศรีสงครามนะครับวันนั้นครูก็เห็นคนเขาไปส่งกันอยู่นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ เขาจะนิยมไปส่งที่ไปรษณีย์ไทยเลยนะครับ อันนี้เขียนชื่อที่อยู่ที่รับนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์นะครับ หรือบุรุษไปรษณีย์ก็จะขนส่งนะครับ จดหมายไปยังที่อยู่ปลายทางนั่นเอง นะครับต่อมานะครับ วิทยุนะครับ วิทยุนะครับจะใช้การสื่อสาร นะครับ ผ่านคลื่นไมโครเวฟนะครับ หรือคลื่นวิทยุนั่นเองนะครับ อย่างเสาวิทยุนะครับ ปัจจุบันนะครับ วิทยุนะครับไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ แต่สมัยช่วงที่ครูประถมตอนปลายนะครับ อย่างป หก ม หนึ่ง นะครับ ตอนนั้นวิทยุถือว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ เพราะว่ายังไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรได้นะครับ ถึงมีก็แพงมากนะครับ คนทั่วไปเข้าไม่ถึง นะครับ ก็เลยนิยมใช้วิทยุนะครับในการฟังเพลง ฟังข่าวสารหรือแม้แต่กระทั่งการสื่อสารกันนะครับ อย่าง วิทยุรูปภาพที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือวิทยุการสื่อสารของทหารนะครับ ก็คือสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ โทรเลขนะครับ โทรเลขเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โทรเลขนะครับ ต้องอาศัยนะครับ คนแปล คนแปลรหัสนะครับ เขาใช้รหัสมอร์สนะครับในการสื่อสารนะครับ ผ่านนะครับ ชุมสายของโทรศัพท์นะครับ โทรเลขจะใช้นะครับ การกดนะครับ เพื่อเคาะเพื่อบีบให้กระแสไฟฟ้านะครับ ไหลไปยัง ไหลไปยังสายโทรศัพท์นะครับ อของปลายทางนะครับ สมมุติว่าครูเคาะนะครับ ตึกตึกตึกสามครั้งนะครับ รหัสนี้นะครับ อาจจะแปลว่ากอไก่สมมุตินะครับ อันนี้แค่สมมุติให้ดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดสามครั้งว่ากอไก่นะครับ เจ้าโทรเลขตัวนี้นะครับ มันจะเชื่อมกับสาย แล้วสายนั้นนะครับ จะทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้านะครับ ส่งข้อมูลไปยัง ปลายทางนะครับ หรือที่ที่เราอยากสื่อข้อมูลไป นะครับ เวลาโทรเลขนะครับ ปลายทางนะครับ เขาก็จะรับสัญญาณมาว่าเป็นการเคาะสามครั้งนะครับ คนที่รับสัญญาณนะครับ เขาต้องนำรหัสเคาะสามครั้งนั้นมาแปลนะครับ ว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับ อย่างตัวอย่างที่ครูยกไปนะครับ เคาะสามครั้งอาจจะแปลว่ากอไก่นะครับปึ๊บกอไก่มาแล้วนะครับ ตัวเลขนะครับ สมมุติว่าเคาะอีกตึกตึกสองครั้งนะครับ เป็นสระอำนะครับ อ่าปลายทางก็ก็จะได้รับข้อมูลว่ากำอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการสื่อสารที่อ่าค่อนข้างจะลำบากและใช้เวลานะครับ สิ่งที่ค่อนข้างจะ อ่าเร็วนะครับ ตอนนั้นก็คือหนึ่งก็คือวิทยุนะครับ เร็วสุดๆแล้วนะครับสองนะครับ อ่าโทรเลขนะครับสามการส่งจดหมายนะครับ อ่ามาที่ยุคสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะจบแล้วนะครับวันนี้ ยุคการสื่อสารในปัจจุบันนะครับ เป็นการพัฒนาการสื่อสารนะครับ ที่นำเครื่องมือ และเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เข้ามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารนะครับ เช่นการสื่อสารทางไกลหรือ video conference นะครับ อย่างที่เราทำอยู่นะครับ เรียกว่า video conference นะครับ เพราะเป็นการสื่อสารหรือการเรียนทางไกลนะครับ ซึ่งนะครับ ขออนุญาตแก้นะครับ พิมพ์ผิดตรงนี้นะครับ ช่วยนะครับ ให้คนที่อยู่ห่างไกลกันนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ โดยผ่านจอภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอโทรศัพท์ จอสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งอาจเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นะครับ ในยุคนี้นะครับ ในสมัยก่อนนะครับยุคอุตสาหกรรมนะครับ จะใช้ คลื่นนะครับคลื่นวิทยุนะครับคลื่นไมโครเวฟนะครับ หรือชุมสายโทรศัพท์นะครับ และก็ไปรษณีย์นะครับ แต่ยุคนี้นะครับเป็นยุคของ Wi-Fi นะครับ หรืออินเทอร์เน็ต หรือบลูทูธนะครับ หรือสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ในการสื่อสารโดยนะครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งสายสัญญาณเสมอไปนะครับ อย่าง Wi-Fi นะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้จุดนะครับ ที่มันปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แค่เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ โทรศัพท์เราก็จะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ การสื่อสารทางไกลนะครับ อันนี้ในสัปดาห์ ก่อนๆนะครับ ครูก็ได้แคปรูปไว้นะครับ ทุกการสอนของครูแคปรูปไว้ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะรายงานนะครับ ก็สามารถเห็นหน้าตาของนักเรียนนะครับ เห็นสิ่งที่ครูจะสอนนะครับ แล้วก็ เราสามารถพูดคุยกันได้อย่างสดๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มีคำถามอยู่สองข้อนะครับ ยี่สิบนาทีเป๊ะพอดีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีเทคโนโลยีใดนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทในการสื่อสารบ้างนะครับ ตอบให้ตอบช่วยกันนะครับ อีกรอบนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีเทคโนโลยีใดนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทในการสื่อสารบ้างนะครับ อันนี้นักเรียนเคยใช้ทุกคนแล้วนะครับ วรนิตนะครับ ทวนคำถามอีกรอบนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีเทคโนโลยีใดนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทในการสื่อสารบ้างนะครับ ปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีไหนเอ่ยนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทในการสื่อสารนะครับ เอาของนักเรียนเลยนะครับ เราไม่ต้องคิดไปไกลนะครับ เทคโนโลยีประเภทใดนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทในการสื่อสารของนักเรียนบ้างนะครับ ตอบพร้อมยกตัวอย่างนะครับ สั้นๆ ช่วยกันตอบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ใช้ทำอะไรครับวรนิต
ใช้โทรค่ะ
ใช้โทรนะครับ ใช้เรียนออนไลน์ได้ไหมครับ โทรศัพท์
ได้ค่ะ
ได้นะครับ เข้ามาปุ๊บได้ตอบเลยนะครับวรนิตเพื่อนคนอื่นเงียบกริบนะครับ หลักๆก็คือปัจจุบันนะครับ มีโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตนะครับทำให้การสื่อสารของเรานะครับ ติดต่อกันสื่อสารกันได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับไปรษณีย์นะครับ หรือม้าเร็วนะครับ หรือมีถึงควันไฟนะครับ แต่ก่อนใช้ควันไฟในการสื่อสารก็มีนะครับ อย่างเช่นเมืองนี้โดนบุกนะครับ เขาก็จะทำการจุดไฟนะครับ เพื่อที่จะส่งสัญญาณควันนะครับ ไปให้ เมือง เมืองอีกเมืองหนึ่งได้รับทราบนะครับต่อมาข้อสองนะครับสุดท้ายนะครับ ปัจจุบันนะครับ นักเรียนใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารยุคใดในการสื่อสารเพราะอะไรนะครับ มีอยู่สามยุคนะครับวรนิตหนึ่งยุคโบราณนะครับโบราณจะมีนกพิราบนะครับมีผาแต้มนะครับมีม้าเร็ว นะครับและมีควันไฟนะครับยุคอุตสาหกรรมนะครับยุคที่สองนะครับ มีโทรเลขนะครับวิทยุแล้วก็จดหมาย นะครับยุคที่สามนะครับยุคปัจจุบันนะครับก็คือ video conference ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโทรศัพท์ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนใช้ เทคโนโลยีในการสื่อสารยุคใดในการสื่อสารเพราะอะไรครับถึงใช้เทคโนโลยีนั้น
ยุค ยุคที่สามค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับขอณัฐพลก่อนนะครับยุคที่สามนะครับก็คือยุคปัจจุบันนะเพราะอะไรครับณัฐพลทำไมเราถึงใช้ใช้นะครับเทคโนโลยีในการสื่อสารยุคที่สามครับ
เพราะว่ามันรวดเร็วขึ้นค่ะ แล้วมันก็ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ
อ่ารวดเร็วขึ้นง่ายสะดวกนะครับถ้านะครับครูให้ณัฐพลนะครับสื่อสารโดยการขี่ม้านะครับณัฐพลคิดว่ามันจะเร็วไหมครับในยุคนี้
ก็ไม่ไม่เร็ว ไม่เร็วเท่ายุคปัจจุบันค่ะ
อ่าไม่เร็วเพราะในปัจจุบันนะครับแถมยังมีอุปสรรคด้วยนะครับเผื่อฝนตกนะครับเผื่ออะไรอีก
ขับม้าบ่เป็น
อ่าขี่ม้าไม่เป็นอีกนะครับถูกต้องนะครับหรือควันไฟนะครับสมมุติว่า อ่าสมมุตินะครับว่าวันนี้ณัฐพลจะเข้าเรียนนะครับณัฐพลก็ก่อกองไฟอยู่บ้านนาโพนะครับแล้วก็เผาขึ้นมาเป็นกองใหญ่ๆนะครับครูมองไปจากสีคำก็ไม่เห็นนะครับมันเป็นอุปสรรคนะครับ ณัฐพลเลยเลือกใช้การสื่อสารในยุคที่สามนะครับหรือยุคปัจจุบันนะครับอ่าวรนิตแหละครับเห็นตอบนะครับตอบ
ณัชพลตอบหมดแล้วค่ะ
อ่าตอบมาแล้วนะครับหลักๆก็คือใช้ยุคปัจจุบันนะครับแต่นะครับในปัจจุบันก็ยังคงมีการใช้การสื่อสารในยุค อุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นจดหมายนะครับวิทยุ นะครับยังยังมีใช้อยู่นะครับจดหมายกับวิทยุแต่โทรเลขนี้แทบจะไม่เห็นแล้วใครใช้แล้วนะครับจดหมายนะครับใช้ส่งนะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับคนที่ส่งจดหมายนะครับเป็นเอกสารทางราชการ นะครับหรือนะครับเป็นการส่งของที่ไม่ใช่ข้อความนะครับ อาจจะส่งอาหารการกินนะครับหรือเครื่องดื่มเสื้อผ้านะครับผ่านแฟลชผ่านเคอรี่ผ่านไปรษณีย์ไทยแบบนี้เป็นต้นนะครับวิทยุนะครับก็ยังมีอยู่นะครับวิทยุในปัจจุบันนะครับแต่คลื่นวิทยุนะครับ มีไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนสมัยครูนะครับมี Seed Nation One นะครับก็คือเป็น วิทยุเพลงของวัยรุ่นนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับเห็นน่าจะเป็นคลื่นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับของสกลนครนะครับหรือของกรุงเทพเนี่ยนะครับมีการเปิดเพลงนะครับว่างๆนะครับลองฟังวิทยุดูนะครับจะได้อะไรใหม่ๆรู้สึกแปลกดี นะครับอ่า หมดแล้วนะครับคำถามมีใครมีคำถามอะไรจะซักถามไหมครับมีไหมมสอง มีไหมครับ ไม่น่าจะมีนะครับยี่สิบอ่ายี่สิบห้านาทีนะครับ รักษาเวลาได้ดีนะครับไม่มีงานนะครับคาบนี้ชิวๆนะครับ อ่าถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับก็ขอจบการเรียนการสอนอ่าลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้าเรียนขอบคุณครับ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วครับ มีแค่นี้ครับ
ครูแค่ถามคำถามแค่นี้เหรอคะ
อ่า